สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel ดูดวงความรัก Witch Aim Tarot อ่านและตีความหมายจากไพ่ทาโร่ค่ะ วันนี้นะคะ แม่มดเอมมาพบกับทุกคนในหัวข้อ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 21 มีนาคมถึง 20 เมษายนนะคะ ในช่วง 1 ถึง 30 เมษายนนะคะ จะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะสำหรับคนที่เกิดเดือนเมษายนนะคะ แม่มดมีเกมให้ร่วมสนุกกันนะคะ เข้าไปดูได้นะคะ ในคลิปที่เป็นคลิปของการแจกรางวัลของแม่มดนะคะ ตอนนี้นะคะ แม่มดจะเปิดไพ่เพื่อดูพลังงานแล้วก็ความรู้สึกของคุณในช่วงเดือนเมษายนนี้ก่อนนะคะ Five of Pentacles ค่ะ Eight of Pentacles Ace of Swords นะคะ The Emperor ค่ะ Page of Pentacles นะคะ The Hierophant ค่ะ Justice The Devil นะคะ Four of Swords ค่ะ Three of Wands นะคะ ทีนี้เราจะ มาดูลูกเต๋านะคะว่าคนที่เกี่ยวข้องนะคะกับตัวคุณ หรือตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลขอะไรบ้างนะคะ คนที่เกี่ยวข้องได้แก่ชาวราศีสิงห์นะคะ ลัคนาหรือราศีสิงห์นะคะ ตัวเลขที่เกี่ยวข้องได้แก่เลข1นะคะ1วัน1สัปดาห์หรือ1เดือนนับจากนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นวันที่1พฤษภาคมก็เป็นได้นะคะ นี่คือตัวเลขแล้วก็ลัคนาและราศีที่เกี่ยวข้องนะคะสำหรับพลังงานของตัวคุณนะคะ ในตอนนี้นะคะไพ่ในตำแหน่งแรกได้ Five of Pentacles นะคะ ความรักครั้งนี้มันเป็นรักข้างเดียวนะคะ คุณพบเจอกับความรักที่คุณเป็นฝ่ายที่ต้องคอยทุ่มเทใส่ใจให้เขานะคะ ในขณะที่ตัวเขาก็ไม่ได้ใส่ใจหรือไม่ได้สนใจตัวคุณมากนัก พูดง่ายๆว่ามันเป็นรักข้างเดียวนะคะ ที่คุณจะต้องคอยจัดการนะคะ กับความรู้สึกของตัวเองบางครั้งนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทุ่มเททำลงไปนะคะ ความดีหรือความใส่ใจที่คุณทำลงไป มันทำลงไปด้วยความรู้สึกนะคะ บางครั้งคุณก็น้อยใจนะคะ แต่ว่าคุณก็ยังพยายามทำสิ่งนั้นต่อไป ถึงแม้คุณจะรู้ว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นรักข้างเดียวก็ตามนะคะ แล้วก็สถานการณ์ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นต่อไปนะคะ เหมือนกับว่าคุณอยากจะเปิดใจพูดคุยกับเขานะคะ ถึงปัญหาที่มันมีอยู่ในใจของตัวคุณนะคะ อยากจะเปิดใจเคลียร์ความรู้สึกกัน อยากจะพูดกับเขาแบบตรงไปตรงมาถึงสิ่งที่ติดค้างอยู่ในใจนะคะ เขาคนนั้นของคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุต่างจากคุณ 10 ปีขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาก็เป็นได้นะคะ ไพ่ The Emperor เป็นไพ่ตัวแทนของชาวราศีเมษนะคะ หรือเป็นไพ่ของคนที่มีอายุแตกต่างกันมากๆนะคะ เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถมากๆนะคะ เขาคนที่ทำให้คุณกังวลใจ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่น แล้วก็มั่นใจในตัวเองสูงนะคะ นิสัยก็คือแข็งๆตรงๆนะคะ คิดยังไงรู้สึกยังไงก็แสดงออกมาแบบนั้น เป็นคนที่ไม่ค่อยหวานนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณนะคะ มีความรู้สึกที่กังวลอยู่ในใจนะคะ มันเป็นเรื่องของศีลธรรมนะคะ มันเป็นเรื่องของความถูกต้องนะคะ ความรักครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในความลับนะคะ คุณจะต้องใช้เหตุผลมากๆนะคะ คุณจะต้องใช้ความหักห้ามใจ แล้วก็คุณจะต้องใช้ความคิดให้มากๆก่อนที่จะลงมือตัดสินใจทำอะไรลงไปบางอย่างนะคะ ทีนี้มีไพ่ The Devil เข้ามาด้วยนะคะ แม่มดมองว่าคุณรู้สึกคิดถึงเขาตลอดเวลานะคะ ไม่สามารถที่จะหยุดคิดเรื่องราวของเขาได้เลยนะคะ ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในความลับ ไม่สามารถที่จะเปิดเผยแล้วก็บอกให้ใครรู้ได้นะคะ คุณก็ทำได้เพียงแค่เก็บตัวนะคะ แล้วก็อยู่เงียบๆนะคะ อยู่ห่างๆจากตัวเขา เก็บตัวเก็บใจอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เพราะพยายามที่จะใช้เหตุผลกับความรักนะคะ พยายามที่จะปิดกั้นความรู้สึกไม่อยากให้เขารู้นะคะ ทีนี้ใบสุดท้ายได้ Three of Wands นะคะ แม่มดมองว่าคุณก็รอคอยการติดต่อจากเขานะคะ รอคอยที่จะได้พบได้พูดคุยกับตัวเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่อยู่ในทางไกลนะคะ คุณและเขามีระยะทางมีระยะห่างจากกันนะคะ และคุณอยู่ในช่วงของการรอคอยที่จะได้พบเจอหรือได้พูดคุยกับตัวเขาอีกครั้งนะคะ นี่คือพลังงานของตัวคุณนะคะ ที่แม่มดเปิดได้จากไพ่นะคะ ทีนี้แม่มดจะขอคำแนะนำจากการ์ดนะคะ ที่แม่มดเขียนขึ้นเองนะคะ เพื่อเป็นคำแนะนำให้ชาวราศีเมษนะคะ ทัศนคติในด้านบวกจะช่วยดึงดูดคนที่เหมือนกันกับคุณ รักคนที่เขามีใจให้เราดีกว่านะคะ แม่มดมองว่าคุณอาจจะเจอโจทย์ข้อยากนะคะ ไพ่ก็เลยแนะนำให้คุณรักคนที่เขารักคุณ มันจะง่ายกว่านะคะ ใบสุดท้ายค่ะ ฉันอยากให้คุณรักฉันเหมือนที่คุณรักเขานะคะ อย่างที่แม่มดบอกนะคะ ไพ่2ใบนี้นะคะ มันออกมายืนยัน2ใบนี้นะคะ คุณอาจจะรักคนที่ไม่ควรรักนะคะ คุณก็รู้สึกว่าคุณน้อยใจ อยากให้เขารักคุณบ้าง แล้วก็ใส่ใจคุณบ้างนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูพลังงานในฝั่งของตัวเขากันนะคะ The Devil ขึ้นมาใบแรกเลยนะคะ Five of Pentacles เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Five of Cup ค่ะ Ace of Swords เหมือนกันกับตัวคุณนะคะ Five of Wands ค่ะ Eight of Wands นะคะ Knight of Wands ค่ะ Queen of Pentacles นะคะ The Hangman ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะ Nine of Cups ค่ะ พลังงานในฝั่งของตัวเขานะคะ ในไพ่ใบแรกได้ The Devil นะคะ นั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนที่อยู่ในความลับของเขานะคะ เขาก็รู้สึกคิดถึงคุณตลอดเวลานะคะ ต้องการอยากที่จะมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกับตัวคุณนะคะ แล้วก็เขาก็รู้สึกว่าเขาก็แอบรักคุณข้างเดียวเหมือนกันนะคะ แม่มดมองว่าต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกให้กัน แต่ไม่เคยพูดนะคะ ไม่เคยบอกความในใจ ต่างคนก็ต่างคิดว่า เป็นรักข้างเดียวนะคะ หมายความว่าคุณก็คิดว่าตัวคุณรักเขาข้างเดียว เขาก็คิดว่าเขารักคุณข้างเดียวนะคะ แต่จริงๆแล้วคนสองคนนี้นะคะ มีใจที่ตรงกันนะคะ แล้วก็มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างนะคะ ที่ผ่านไปแล้ว แต่เขายังคงลืมเรื่องราวความเสียใจ และปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้ไม่ได้นะคะ Five of Cups มันหมายถึงว่า เขารู้สึกว่าเขาได้ทำผิดพลาดอะไรไปบางอย่างกับตัวคุณอยากที่จะย้อนกลับไปแก้ไขนะคะแล้วก็เขาอยากพูดคุยกับตัวคุณแบบเปิดใจนะคะอยากจะบอกถึงสิ่งที่ตัวเขาต้องการและไม่ต้องการให้คุณได้รับรู้นะคะอยากจะเปิดใจพูดคุยกันนะคะอยากจะบอกทุกสิ่งทุกอย่างให้กับตัวคุณได้รับรู้นะคะแต่ทีนี้มันมี Five of Wands ขึ้นมาด้วยนะคะแม่มดก็มองว่าได้แค่อยากนะคะแต่เอาเข้าจริงๆเขาก็ไม่กล้านะคะเหมือนกับคิดอีกอย่างหนึ่งนะคะแสดงออกอีกอย่างหนึ่งนะคะเขากลัวนะคะในเรื่องของการเปิดเผยความรู้สึกเขากลัวในการที่จะต้องมาพูดเปิดใจกับตัวคุณนะคะทีนี้มี Eight of Wands ขึ้นมาด้วยแม่มดมองว่าในอนาคตนะคะคุณจะมีโอกาสได้รับการติดต่อจากเขานะคะเขาจะติดต่อมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกคิดถึงคุณนะคะก็เลยติดต่อมานะคะเพราะว่าต้องการให้คุณรู้ว่าเขาไม่ได้ห่างหายไปไหนนะคะเขาก็แสดงออกแบบชัดเจนนะคะว่าคุณเป็นคนที่เขาต้องการนะคะว่าคุณเป็นคนที่เขาอยากใส่ใจดูแลในขณะเดียวกันนะคะเขาอาจจะมีความสัมพันธ์หลักอาจจะติดความสัมพันธ์หลักอาจจะติดคอมมิตเมนต์อยู่แล้วก็เป็นได้นะคะความสัมพันธ์นี้เขาจึงค่อนข้างที่จะเครียดแล้วก็วิตกกังวลนะคะในใจลึกๆของเขานะคะเขาค่อนข้างคิดมากเครียดมากนะคะแต่เขาก็ไม่ได้แสดงออกหรือไม่ได้แสดงอาการอะไรให้คุณรับรู้เขาเก็บความรู้สึกแล้วก็เก็บอาการได้เป็นอย่างดีนะคะลึกๆแล้วในใจนะคะคุณและเขายังไม่ได้มีสถานะที่ชัดเจนต่อกันนะคะเขามองว่าคุณเป็นคนที่หน้าตาดีนะคะเป็นคนที่นิสัยดีอาจจะมีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงในความสัมพันธ์นี้พูดง่ายๆว่าเขารู้สึกว่าคุณมีเสน่ห์นะคะกับคนอื่นเขาก็รู้สึกหึงหวงคุณนะคะไม่อยากให้คุณมีคนอื่นที่เข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากตัวเขานะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดอ่านได้จากไพ่ในช่วงนี้นะคะความรักของชาวราศีเมษนะคะ เขาคนนั้นของคุณอาจจะเป็นคนที่ติดความสัมพันธ์หลักอยู่แล้วนะคะในขณะเดียวกันเขาก็ไม่กล้าที่จะพูดความรู้สึกที่เขามีกับตัวคุณนะคะแต่เขาก็กลัวนะคะที่จะเสียคุณไปนะคะทีนี้เราจะมาเปิดไพ่เพื่อดูความในใจที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันนะคะมีไพ่สไลด์ลงมาแม่มดจะเลือก ในฝั่งของตัวคุณและก็ตัวเขานะคะ มาดูในฝั่งของตัวคุณก่อนนะคะไพ่ที่สไลด์ลงมานะคะ I'm sorry that I have let you down ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง I'm done with trying if you want me in your life let me know ฉันพยายามมามากแล้วถ้าคุณต้องการฉันในชีวิตก็บอกฉันด้วยแล้วกัน ใบสุดท้ายนะคะ I can't stop looking at your face ฉันหยุดมองหน้าคุณไม่ได้เลยนะ ถึงแม้จะบอกว่าไม่ต้องการเขานะคะ แต่ว่าคุณก็แอบตามสืบตามส่องแอบดูเขาจากโลกโซเชียลอยู่นะคะ ในฝั่งของเขานะคะ You have broken my heart but I still love you คุณทำให้ฉันอกหัก แต่ฉันก็ยังรักคุณอยู่ นี่คือประโยคบอกรักและข้อความแรกที่เขาอยากบอกกับคุณนะคะ I miss the old you who care about me ฉันคิดถึงคุณคนเดิม คนที่เคยห่วงใยฉันนะคะ แม่มดมองว่าชาวราศีเมษคุณอาจจะเคยทุ่มเทนะคะ อาจจะเคยพยายามกับความสัมพันธ์นี้แต่อยู่ๆวันหนึ่งนะคะ คุณอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เปลี่ยนการกระทำไปนะคะ ไพ่ใบนี้ก็เลยออกมาในแนวที่ตัดพ้อนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ I just can't get you out of my head ฉันเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยนะคะ แสดงว่าเขาคิดเรื่องของคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ สำหรับ ชาวราศีเมษนะคะ แม่มดอ่านได้ประมาณนี้นะคะ การอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบของสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะ แต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะ ฟังข้อความไหนหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีนะคะ แม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงาน เก็บไปเป็นกำลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกไม่ดี แม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้ อย่าเก็บเอาเรื่องราวในคลิปไปใส่ใจนะคะ เพราะนี่เป็นพลังงานโดยรวม เป็นการอ่านโดยรวม ซึ่งอาจจะมีพลังงานที่ไม่ได้ตรงกันกับตัวคุณก็เป็นได้นะคะ ก่อนจากกันนะคะ แม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะ สำหรับใครนะคะที่เกิดในราศีเมษนะคะ ซึ่งเป็นราศีเดียวกับแม่มดนะคะ คุณมีสิทธิ์ลุ้นนะคะ ที่จะได้ดูดวงฟรีกับแม่มด ถ้าหากว่าคุณมีลัคนาที่ตรงกันกับแม่มดนะคะ ถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ ก็เข้าไปดูได้ในคลิปที่แม่มดโพสต์เอาไว้นะคะ วันนี้แม่มดขอลาไปก่อนนะคะ พบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ